แน่นอนครับเวลามีใครมาแจกเงินเนี่ยใครไม่เอาก็บาแล้ว แต่ถามต่อไปเถอะครับแจกตังค์เสร็จแล้วเนี่ยคนจ่ายหนี้ให้เราเนี่ยใครอยากให้ลูกเราใครอยากให้หลานเราเป็นคนจ่ายหนี้บ้างยกมือให้ดูหน่อยสิ ไม่มี ในกระบวนนายกรัฐมนตรีหรือว่าแคนดิเดตนายกของทุกๆพรรคที่เสนอมามีของพรรคชาติไทยพัฒนานี่แหละครับที่ติดดินที่สุดแล้ว เพราะวราวุธตัวเตี้ยที่สุดแล้วนอกนั้นเนี่ยนะครับบางพรรคเนี่ยโอ้ยตัวสูงปรี๊ดเลยพวกหัวสูงครับ หนึ่งในความฝัน หนึ่งในความหวังของพ่อบรรหาร คือการที่ได้มีโอกาสมาทำงานให้กับพี่น้องในจังหวัดกรุงเทพมหานครทุกๆเขต ดังนั้นวันนี้พวกเราชาวชาติไทยพัฒนาที่นั่งอยู่บนเวทีแห่งนี้ทุกๆคนในทุกๆเขตที่เราส่งนั้นวันนี้เรามาเสนอตัวเราไม่ใช่พรรคที่มีเงินถุงเงินถังเราไม่ใช่พรรคที่จะมีนโยบายมาแจกหนึ่งแจกสองแจกสามแจกสี่ แน่นอนครับเวลามีใครมาแจกเงินเนี่ยใครไม่เอาก็บาแล้ว มีนโยบายแจกเงินผมถามพวกเราที่อยู่ในนี้เถอะวราวุธยังชอบตังเลยใครมาแจกตังเนี่ยชอบไหมยกมือให้ดูหน่อยแจกตังชอบไหมเออไม่เอาก็บาแล้ว แต่ถามต่อไปเถอะครับแจกตังเสร็จแล้วเนี่ยคนจ่ายหนี้ให้เราเนี่ยใครอยากให้ลูกเราใครอยากให้หลานเราเป็นคนจ่ายหนี้บ้างยกมือให้ดูหน่อยสิ ไม่มี นโยบายที่ดีเราบอกว่าต้องเป็นนโยบายที่แก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนในวันนี้และแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนในอนาคตไม่ใช่แก้ปัญหาวันนี้แล้วไปกองปัญหาให้กับลูกเราให้กับหลานเราไปสร้างปัญหาให้กับคนรุ่นหลัง การได้มาของนโยบายชาติไทยพัฒนาเราไปรับฟังปัญหามาครับเราไปมาทั่วประเทศวราวุธคนนี้เป็นรัฐมนตรีคนเดียวนะครับในคณะรัฐบาลชุดปัจจุบันเดินทางไปครบเจ็ดสิบหกจังหวัดผมถึงได้บอกว่าวันนี้ครับเราไม่ได้เน้นลดแลกแจกแถม เพราะวันนี้ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศเงินถุงเงินถังผมเชื่อว่าพวกเราที่คนนั่งอยู่ตรงนี้เรารู้ดีครับว่าเงินแต่ละบาทกว่าจะหามาได้นั้นเนี่ยมันยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหนดังนั้นการที่อยู่ๆจะเอาเงินมาแจก มันง่ายเกินไปครับ แนวนโยบายที่เราคิดกันในวันนี้เราไม่ต้องการสร้างปัญหาให้กับคนรุ่นต่อๆไป ยกตัวอย่างครับการที่เราบอกว่าสุขภาพดีมีเงินคืน สามพัน บาท เราไม่ได้เอาเงินมาแจก สามพัน บาทนะครับวันนี้ถ้าทั้งปีพี่น้องชาวคูบอนไม่เจ็บไข้ได้ป่วยครับสิ้นปีเอาไปเลยครับ สามพัน บาทเป็นเงินที่เราจะต้องจ่ายอยู่แล้วแต่มาจ่ายให้กับคนสุขภาพดีมารักษาสุขภาพกันเอาเงิน สามพัน บาทมาอยู่ในกระเป๋าตังค์ของพวกเรานี่คือนโยบายที่ไม่ใช่อยู่ๆจะเอามาแจกแล้วก็ไปสร้างหนี้ไปสร้างภาระให้กับคนรุ่นต่อๆไป เราพูดกันถึงเรื่องคาร์บอนเครดิตหลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าไอ้คาร์บอนเครดิตมันคืออะไร ทำแล้วฉันจะได้ตังค์อย่างไร วันนี้วราวุธมาบอกครับว่าคำว่าคาร์บอนเครดิตนั้นคือการที่จะทำให้ประเทศไทยของเราไปยืนอยู่บนเวทีนานาประเทศได้ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ที่เรากำลังขี่กันอยู่ทุกวันนี้ใช้น้ำมันครับ ในอนาคตถ้าเราปรับเปลี่ยนไปเป็นรถไฟฟ้าเรามีแนวนโยบายวันนี้ครับในกรุงเทพมหานครรถเมล์เริ่มเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าแล้วรัฐบาลเริ่มสนับสนุนให้มีรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นวันนี้ชาติไทยพัฒนาจะมาสนับสนุนพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์เปลี่ยนรถมอเตอร์ไซค์ของพี่ๆให้เป็นรถไฟฟ้า เสียดายเพียงแต่ว่าเวลาบิดมันจะไม่มีเสียงแว่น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 เท่านั้นเองมันจะเงียบกริบแล้วมันจะไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้า มันจะไม่เกิดความรำคาญให้กับพี่น้องประชาชนและที่สำคัญเมื่อไม่ใช้น้ำมันไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้า ออกมาสิ่งที่เราหายไปมันจะได้กลับมาในรูปแบบของเรียกว่าคาร์บอนเครดิตสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเอาไปขายได้ครับนี้เนี่ยการที่จะเป็นนายกของประเทศไทยมันไม่เพียงพออีกต่อไปแล้วที่จะเป็นนายกของประเทศไทยอย่างเดียว มันจะต้องเป็นนายกของประเทศไทยที่โลกนี้กำลังรออยู่นายกคนต่อไปจะต้องสามารถเอาประเทศไทยไปยืนอยู่บนเวทีโลกแล้วต้องเอาสิ่งดีๆที่โลกทั้งโลกมีนั้นมาให้กับคนไทยว่าเอาอะไรดีๆมาให้กับคนไทยบ้าง ไม่ใช่ถึงเวลาไปสร้างหนี้สินไปสร้างปัญหาไปทะเลาะเบาะแว้งกับคนนั้นคนนี้และที่สำคัญครับในกระบวนนายกรัฐมนตรีหรือว่าแคนดิเดตนายกของทุกๆพรรคที่เสนอมามีของพรรคชาติไทยพัฒนานี่แหละครับที่ติดดินที่สุดแล้ว เพราะวราวุธตัวเตี้ยที่สุด ไม่มีใครเตี้ยกว่าวราวุธอีกแล้ว แล้วนอกนั้นเนี่ยนะครับบางพรรคเนี่ยโอ้ยตัวสูงปรี๊ดเลยพวกหัวสูงครับ พอให้มาเท่านี้สูงมาได้เท่านี้ก็บุญแล้วนะครับและข้อสำคัญคือพอความสูงเท่านี้เดินไปที่ไหนทุกคนก้มหัวให้วราวุธทุกคน ไม่งั้นมองวราวุธไม่เห็น